เมื่อผู้คนเห็น MP7 เป็นครั้งแรก สิ่งที่เกิดขึ้นมักไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่คือความสงสัย หลายคนอาจคิดว่ามันดูเล็กเกินไป ดูเรียบเกินไป และไม่เหมือนอาวุธที่เปลี่ยนเกมได้เลย แต่ความจริงแล้ว MP7 ถูกสร้างขึ้นมาเพราะโลกเปลี่ยนไป และอาวุธรุ่นเก่าเริ่มตอบโจทย์สถานการณ์ใหม่ไม่ได้อีกต่อไป ในอดีต กองทัพทั่วโลกคุ้นเคยกับสมดุลแบบเดิม ปืนยาวมีพลังสูง แต่เทอะทะ ปืนพกคล่องตัวแต่มีข้อจำกัด และปืนกลมือก็อยู่ตรงกลาง สมดุลนี้เคยใช้ได้ดีมานานหลายสิบปี จนกระทั่งสนามรบเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว อุปกรณ์ป้องกันทันสมัยขึ้น ภารกิจซับซ้อนขึ้น และสภาพแวดล้อมในการปฏิบัติการแคบลง อาวุธเดิมไม่ได้แย่ แต่เริ่มไม่เพียงพอ และตรงช่องว่างนั้นเอง MP7 จึงถือกำเนิดขึ้น MP7 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่ปืนไรเฟิลหรือปืนพก แต่มันถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหาที่ไม่มีใครมองข้ามได้อีกแล้ว ปัญหาระหว่างความคล่องตัวกับความประสิทธิภาพ แทนที่จะเพิ่มขนาด เพิ่มน้ำหนัก หรือเพิ่มพลังแบบตรงไปตรงมา ผู้ออกแบบเลือกใช้แนวคิดที่ฉลาดกว่า นั่นคือทำอย่างไรให้ของที่มีขนาดเล็ก สามารถทำงานได้เกินความคาดหมาย แนวคิดนี้เองที่ทำให้ MP7 สร้างความประหลาดใจไปทั่วโลก สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ MP7 ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์หรือสมรรถนะ แต่คือเหตุผลที่มันถูกสร้างขึ้น มันสะท้อนการเปลี่ยนวิธีคิดของกองทัพยุคใหม่ จากการพึ่งพาพลังดิบไปสู่การให้ความสำคัญกับการควบคุม ความเร็ว และความยืดหยุ่นในปฏิบัติการจริง โดยเฉพาะหน่วยเฉพาะทาง ความสามารถในการเคลื่อนไหวและตอบสนองอย่างรวดเร็ว มีความสำคัญไม่แพ้พลังอำนาจของอาวุธ MP7 จึงเหมาะกับสภาพแวดล้อมที่ปืนขนาดใหญ่กลายเป็นภาระ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เมือง พื้นที่ปิด ยานพาหนะ หรือสถานการณ์ที่ทุกการเคลื่อนไหวต้องแม่นยำและรวดเร็ว แม้จะมีขนาดกระทัดรัด แต่มันไม่เคยถูกออกแบบมาเป็นทางเลือกสำรอง แต่มันคือคำตอบโดยตรงของปัญหายุคใหม่ นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ MP7 ยังคงถูกพูดถึงจนถึงปัจจุบัน มันให้ความรู้สึกทันสมัย ไม่ใช่แค่ภายนอก แต่เป็นแนวคิดเบื้องหลัง ทุกองค์ประกอบดูเหมือนถูกคิดมาแล้ว ไม่มีอะไรเกินจำเป็น และไม่มีอะไรถูกใส่มาเพียงเพื่อความสวยงาม เมื่อเวลาผ่านไป MP7 เริ่มถูกเชื่อมโยงกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษทั่วโลก ไม่ใช่เพราะการโฆษณา แต่เพราะมันถูกพบเห็นในมือของหน่วยที่ไม่ต้องการคำอธิบายมากนัก ยิ่งคนเห็นว่าใครใช้มัน ภาพลักษณ์ของ MP7 ก็ยิ่งแข็งแรงขึ้น และชื่อเสียงนั้นก็ติดตัวมันมาจนถึงวันนี้ สำหรับผู้ชมในประเทศไทย MP7 เป็นอาวุธที่ชวนให้สนใจในมุมที่แตกต่างออกไป วัฒนธรรมทางทหารของไทย ให้ความสำคัญกับวินัย ความเรียบร้อย และการปรับตัว อาวุธที่มีแนวคิดแบบ MP7 จึงไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเพียงอุปกรณ์การต่อสู้ แต่เป็นตัวอย่างของการคิดเชิงระบบ และการเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอน อีกเหตุผลหนึ่งที่ MP7 ยังคงอยู่ในความสนใจของผู้คน คือบทบาทของมันในวัฒนธรรมสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ สารคดี หรือวิดีโอเกม มันมักถูกนำเสนอในฐานะอาวุธของมืออาชีพ ไม่ใช่เพื่อความรุนแรง แต่เพื่อความแม่นยำและการควบคุม ภาพลักษณ์นี้ทำให้ MP7 ถูกจดจำในฐานะสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญ แต่เหนือสิ่งอื่นใด MP7 สอนบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับสงครามยุคใหม่ ประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่า สงครามไม่ได้ถูกตัดสินด้วยอาวุธที่ใหญ่ที่สุด หรือรุนแรงที่สุดเสมอไป แต่ถูกกำหนดโดยการปรับตัว และการตัดสินใจที่ชาญฉลาด MP7 คือผลลัพธ์ของแนวคิดนั้น แม้ในปัจจุบัน ผู้คนยังถกเถียงกันถึงบทบาทของ MP7 ว่ามันจัดอยู่ในหมวดใด แต่การที่มันไม่เข้ากรอบเดิมๆนั่นเอง คือหลักฐานว่ามันสร้างการเปลี่ยนแปลงจริง เมื่อสิ่งใดไม่สามารถถูกจำกัดด้วยคำจำกัดความเก่าๆได้ มักหมายความว่าสิ่งนั้นกำลังก้าวไปข้างหน้า นวัตกรรมที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องดูยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรก บางครั้งมันดูเรียบ ดูเงียบ และแทบไม่ดึงดูดสายตา แต่ในระยะยาวสิ่งเหล่านี้มักพิสูจน์คุณค่าของมันเอง และนี่คือเหตุผลที่ MP7 ยังคงมีความหมายในโลกปัจจุบัน แนวคิดเบื้องหลังมันไม่ได้หายไปตามกาลเวลา ความคล่องตัว ประสิทธิภาพ และการควบคุม กลายเป็นหัวใจของการออกแบบอาวุธยุคใหม่ MP7 ไม่ได้ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง แต่มันมองเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นล่วงหน้า ถ้ามองให้ลึกกว่านั้น MP7 คือเรื่องราวของการฟังเสียงจากประสบการณ์จริง การนำบทเรียนจากสนามปฏิบัติการมาพัฒนาอุปกรณ์ และการกล้าท้าทายแนวคิดเดิมๆที่เคยใช้มานาน สำหรับผู้ชมที่ชอบทำความเข้าใจว่าทำไม มากกว่าแค่อะไร เรื่องราวของ MP7 คือสิ่งที่น่าสนใจ มันไม่ใช่เรื่องของความรุนแรง แต่คือเรื่องของการออกแบบ การตัดสินใจ และการมองโลกอย่างเป็นระบบ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณเป็นคนที่ชอบเนื้อหาลึก มีบริบท และไม่ผิวเผิน การกดถูกใจ แชร์ หรือกดติดตามช่อง คือวิธีง่ายที่สุดในการสนับสนุนให้เนื้อหาแนวนี้เติบโต และไปถึงคนที่สนใจแบบเดียวกันมากขึ้น เพราะในที่สุดแล้ว อาวุธอย่าง MP7 ไม่ได้เป็นแค่สิ่งของ แต่มันคือภาพสะท้อนของยุคสมัย ปัญหาที่ผู้คนเผชิญ และแนวทางแก้ไขที่ถูกเลือก และนั่นคือเหตุผลที่ MP7 ยังคงถูกพูดถึง ไม่ใช่เพราะมันใหญ่หรือรุนแรงที่สุด แต่เพราะมันแสดงให้เห็นว่า อนาคตไม่ได้เป็นของพลังอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความคิด การปรับตัว และการออกแบบที่ชาญฉลาด